สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนู ปลานึ่งครับผม โอ้โห นี่ปลาสุกแล้วนะ ผมจะ ตามไปด้วยผักนะครับผม ผักก็จะมีถั่วนะ มี ยอดตำลึงงามๆครับนี่ มีถั่วมี ผักกาดขาว แล้วก็ตามด้วยแมงลักครับ แมงลักงามๆเลย ไป เฮ้ยอร่อยแล้ววันนี้ก็จะมี น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะมันต้องมาคู่กันอยู่แล้ว หรือ จะเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะบางที แต่ว่าผมชอบ แจ่วปลาร้ามากกว่า มาดูหน้าตานะครับว่าจะน่าทานแค่ไหน นี่ครับนึ่งปลาของเรา หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้แหละครับผม ผักก็เก็บมาจากหน้าบ้านนะไอ้ตำลึงนะครับ ส่วนถั่วเนี่ยซื้อมา ผักกาดขาวก็ซื้อมา แล้วก็จะมีแมงลัก <laughs> อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละครับ ที่ใส่ไป โอ้โหปลานิลตัวนี้เนี่ย กิโลละ35 บาทเองนะ แต่มัน เขากิโลกว่าครับ <coughs> ก็ ตกไป40กว่าบาท 42 บาทมั้ง ที่ผมจำได้แต่โอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือเนี่ย <laughs> ใหญ่จริงครับกิโลกว่า ครับผมข้าวสวยอยู่ไหนล่ะ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะ ของแท้ต้องมียี่ห้อ ปลาร้าอยู่ในนั้นแหละครับ สุดยอด ชอบแบบนี้ เจ้าแบบนี้ นี่ข้าวสวย จัดไปนะครับ กับข้าวเย็นวันนี้ครับผม มาครับท่าน ไม่ได้กินโชว์นะครับ หิว ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการติดตามและก็ให้กำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับผม